ค่ะพี่ปิงคะอาการถล่มขายเทคอีกระลอกหนึ่งเมื่อวานนี้เป็นสัญญาณของภาวะฟองสบู่ AI แตกแล้วหรือเปล่าคะ
เพราะในระหว่างทางที่ผ่านมามันหาได้น้อยครั้งที่จะมีการลงในระดับแบบเกิน 1% เราชินกับการแบบโอ้โฮขับรถแล้วไม่เจอเลยไม่เจอหลุมเลยอะขับไปเรื่อยๆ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 งั้นพอมาเจอบ้างก็อาจจะตกใจนะครับ
ค่ะ สะดวกตลอด
ถ้าขึ้นมา30แล้วมันต้องลง 10% จริงๆแล้วเป็นเรื่องปกตินะครับมันก็ทำให้ภาพของขาขึ้นเนี่ยดูแข็งแรงด้วยซ้ำไปแต่อันเนี้ยทุกวันนี้เราไม่ชินเพราะมันไม่ลงมาก่อนเลย ภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกามันเป็นฟองสบู่ไหมเป็นไม่เถียงเป็นแน่ๆ ถ้าเราไปเช็คดูรอบๆต่างๆนะครับทั้งเม็กซิโกญี่ปุ่นอเมริการวมไปถึงไทยแลนด์ที่ฟองสบู่แตกเนี่ยอุตสาหกรรมเฟื่องฟูมันไปเกี่ยวพันกับเรื่องของระบบของสินเชื่อของการกู้ยืมจนสุดท้ายแล้วไอ้ที่แห่กันทำเนี่ยมันไม่ออกดอกออกผลเพราะมันเฟ้อพอมันเฟ้อปุ๊บแต่มันมีดอกเบี้ยที่บานอยู่มันมีภาวะสินเชื่อที่บานอยู่เนี่ยมันก็แตกกลับมาที่ปัจจุบันเป็นอย่างนั้นไหม
ค่ะพี่ปิงคะอาการถล่มขายเทคอีกระลอกหนึ่งเมื่อวานนี้เป็นสัญญาณของภาวะฟองสบู่ AI แตกแล้วหรือเปล่าคะ
ก่อนเอาเรื่องแตกไม่แตกเดี๋ยวแจ้งคุณกีตาร์ก่อนว่าอาจจะอยู่ได้ถึง 10:10 ไม่ใช่ 10 โมงนะเราจะได้มีเวลาคุยกันหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่ายังไม่แตก นะฮะ มันทำไมมันไม่แตกนี่มีเหตุผลเป็นเพียบเลยนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันนะครับว่าไม่แตกทำไมถึงไม่แตกอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ที่มันลงมาเมื่อวานเนี่ย ก็ค่อนข้างจุ๋มจิ๋ม <chuckles> จุ๋มจิ๋มนะฮะ S&P ลงแค่ 1.1% เองนะครับ NASDAQ ลง 1.9% นะครับดาวโจนส์ก็ลง 0.8% นะครับอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาขึ้นมาตั้งแต่เมษายนถึงตอนนี้โอ้โห ลูกพี่เขาเล่นขึ้นมากว่า 40% กว่ามั้ง นะครับ ถ้าเอาเป็น year to date return โอเคอาจจะดูไม่ได้เยอะนะครับ10กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่การที่มันเวในการขึ้นจากเมษายนจนถึงตอนนี้50กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ แล้วในระหว่างทางอ่ะที่เรารู้สึกแบบเรารู้สึกแย่เพราะอะไรว่า เพราะในระหว่างทางที่ผ่านมามันหาได้น้อยครั้งที่จะมีการลงในระดับแบบเกิน 1% เราชินกับการแบบโอ้โหขับรถแล้วไม่เจอเลยไม่เจอหลุมเลยอ่ะ ขับไปเรื่อยๆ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 งั้นพอมาเจอบ้างก็อาจจะตกใจนะครับแล้วถ้าเรา
ค่ะ สะดวกตลอด
ทำความเข้าใจสมมติว่าตลาดมันมีการขึ้นแบบเป็นฟันปลา เราจะชินกับมันถูกไหมเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณขึ้นมา 30% มันลง 10% เนี่ย มันเป็นเรื่องปกติ ถ้าขึ้นมา 30 แล้วมันต้องลง 10% จริงๆแล้วเป็นเรื่องปกตินะครับมันก็ทำให้ภาพของขาขึ้นเนี่ย ดูแข็งแรงด้วยซ้ำไปแต่อันเนี้ยทุกวันนี้เราไม่ชินเพราะมันไม่ลงมาก่อนเลยนะครับก็เลยเป็นปัญหาอันนึงต้องเข้าใจก่อนทำให้บรรยากาศมันดูแบบหวั่นกลัวแต่เข้าใจได้ว่าทุกวันนี้ที่เราหวั่นกลัวเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะนักลงทุนหลายคนอ่ะเขาบอกว่ามันเหมือนแบบเราอยู่ใน in the land of the blind คือดินแดนแห่งคนตาบอด คือเราก็ไม่รู้หรอกว่า AI มันบูมเพราะอะไรยังไงแล้วมันเป็นยังไงนะ เราก็ไม่รู้ว่าหลายๆอย่างที่เราเห็นมันขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วโดยพลังผลักดันภายในแล้วอะไรกันแน่เราก็จะไป ลงแต่เราเห็นว่ามันขึ้น เราก็ลงทุนตามไปด้วย แต่เราอยู่ใน in the land of the blind เราอยู่ในดินแดนคนตาบอดคุณกีตาร์
ค่ะ
มันเหมือนทะเลหมอกคุณขับรถขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ฉะนั้นแล้วนะครับเขาบอกว่าใน in the land of the blind เนี่ย the one eye man is king นะในดินแดนแห่งคนตาบอดขอเพียงแค่คุณมีตาสักข้างหนึ่งที่พอจะมองเห็นเนี่ยโอ้คุณจะเป็นคนสำคัญขึ้นมาทันที นะครับเราก็ต้องพิจารณาข้อมูลนะครับที่มันจะพอมีเนี่ยให้ดีอย่างจงหนัก นะครับซึ่งผมพบว่าข้อมูลต่างๆที่ในตอนนี้มันชี้ออกมาเนี่ยก็ชี้ชัดว่าปัจจุบันเนี่ย ภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกามันเป็นฟองสบู่ไหมเป็นไม่เถียงเป็นแน่ๆนะครับอย่าเรียกว่าไม่เป็นนะฮะเป็นแต่ถามว่ามันจะแตกไหมเนี่ยยังคิดว่าอีกไกล นะครับเอาอย่างแรกก่อนนะเป็นฟองสบู่แต่อีกไกลกว่าจะแตกนะครับ เพราะอะไรนะฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปว่าฟองสบู่ต่างๆในอดีตเนี่ย มันเวลามันแตกมันแตกเพราะอะไร ย้อนกลับไปดูเลยฮะในอดีตทุกเรื่องเลย นะครับ ในอดีตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวง รอบไซเคิลของ bubble แล้วแตกเนี่ยมันจะเกี่ยวพันกับความแบบเฟื่องฟู ของอุตสาหกรรมหนึ่งเกิดขึ้น เฟื่องฟูนะฮะเฟื่องฟูทุกคนก็แห่กันเข้ามาในอุตสาหกรรมนั้นเช่นตอนต้มยำกุ้งบ้านเราเนี่ยทุกคนก็อุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์อุตสาหกรรมก่อสร้างนะครับ ทุกคนรู้สึกว่าเข้ามาแล้วรวยง่าย เห็นไหมฮะ ตอน .com ทุกคนก็แห่กันเข้าไปทำอินเทอร์เน็ตกันก็รวยง่ายอย่างเงี้ยนะครับตอน Hamburger Crisis ก็ทุกคนเขาไม่ได้แฮมเบอร์เกอร์ขออภัยฝรั่งไม่ได้แฮมเบอร์เกอร์ฝรั่งเรียกว่า subprime ตอน subprime ทุกคนก็แห่กันเข้ามานะครับปล่อยสินเชื่อแล้วก็รวมกันเป็น MBS ขึ้นมานะครับแล้วก็รวมเป็น MBS แล้วก็ไปขายได้ตังค์อีกอย่างเงี้ย นะครับแต่ถ้าเราไปเช็คดูรอบๆต่างๆนะครับทั้งเม็กซิโกญี่ปุ่นอเมริการวมไปถึงไทยแลนด์ที่ฟองสบู่แตกเนี่ย อุตสาหกรรมเฟื่องฟูมันไปเกี่ยวพันกับเรื่องของระบบของสินเชื่อ ของการกู้ยืมนะครับ แปลว่าไปพันไปเลเวอเรจ พอเราอยากรวยมากเราก็เลเวอเรจมากขึ้นเลเวอเรจมากขึ้นก็คือไปกู้เงินมา หากลไกที่จะไปเชื่อมโยงที่จะแบบว่าจับเสือมือเปล่า เอาเงินคนอื่นเอามาลงทุนได้ผลตอบแทนคืนดอกเบี้ยเขาแล้วเราก็รวย และแห่กันทำอย่างเงี้ย จนสุดท้ายแล้วไอ้ที่แห่กันทำเนี่ยมันไม่ออกดอกออกผลเพราะมันเฟ้อพอมันเฟ้อปุ๊บแต่มันมีดอกเบี้ยที่บานอยู่ มันมีภาวะสินเชื่อที่บานอยู่เนี่ย มันก็แตก กลับมาที่ปัจจุบันเป็นอย่างนั้นไหมไม่เป็น key สำคัญที่สุดของ AI บูมรอบนี้เนี่ย คือ AI มันว้าวมากจริง ๆ มันเปลี่ยนโลก เปลี่ยนโลกเสร็จปุ๊บมันนำมาซึ่งเรื่องของผลตอบแทนที่ดีของบริษัทที่ค้นพบนะฮะหรือเริ่มเอามาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ อย่างเช่นOpenAI Microsoft อย่างเงี้ยครับ มันก็ออกมาเป็นอะไร ออกมาเป็นรายได้ ออกมาเป็นกำไรนะครับ ปัจจุบันเขาเลยบอกว่า ตอนนี้มันเป็น real growth ของแท้ มันเป็นการเติบโตจริง ๆ ไปเปรียบเทียบกับตอน .com อันนั้นเนี่ยคือหลายบริษัทอะขาดทุนอยู่ด้วยซ้ำไป แต่เขา bet เพื่อการเติบโตในอนาคตเป็น future growth เขียนไหมฮะ ปัจจุบันมัน growth จริง growth จริง ๆ เลยนะครับ อย่างที่2เนี่ย อุตสาหกรรม AI ตอนนี้มันใหญ่มากจนกลายเป็น barrier of entry ขึ้นมา ทำให้คนที่จะเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้เนี่ย อย่างมากก็แค่เป็นห่วงโซ่ chain ของอุตสาหกรรม เช่น คุณต้องไปลงทุนแค่ทางด้าน Data Center เช่น คุณอาจจะต้องแค่ลงทุนตรงพวกแบบว่า Grid Power อย่างเงี้ย คุณได้แต่อย่างนั้นอะ แต่ถ้าเกิดคุณจะมาในตัว AI จริงๆ โอ้โห คุณต้องลงทุนซื้อชิป คุณต้องลงทุนมี พวก Software Engineering เนี่ยเต็มไปหมดเนี่ย ซึ่งมันยาก มันลงทุนไม่ได้ คนอื่นเขาลงทุนกันเป็นแสนๆล้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนต้นปีก็มีคนที่จุดพลุทำให้ทุกอย่างมันดูเหมือนจะแตกก็คือ DeepSeek เฮ้ย เขากำลังจะบอกว่าไอการลงทุนของพวกคุณเนี่ยมันคือ bullshit นะ จริงๆแล้วไม่ต้องลงทุนเยอะอย่างนั้นก็ได้ ได้ของดีเหมือนกัน ปรากฏว่าปัจจุบัน DeepSeek ก็จ่อยไปแล้ว มันไม่ได้เจ๋งจริง เข้าใจความหมายไหมครับ มันก็กลายเป็นรถแบบรถเซินเจิ้นน่ะ นะครับ มันก็ทำให้เห็นว่าอุตสาหกรรม AI ปัจจุบันน่ะไอ้ที่ลงทุนไปอ่ะแม่งแข็งจริง ผู้เล่นยังไม่เฟ้อนั่นเอง โดยสรุปอันนี้คือข้อ2คือผู้เล่นไม่เฟ้อ ข้อแรกคือกำไรจริงนะครับ ข้อ2ผู้เล่นไม่เฟ้อ ข้อที่3ก็คือ ภาพความใหญ่ตรงนี้เนี่ย มันกำลังจะทวีความใหญ่จากการแห่กันเข้ามาลงทุนของบรรดาพวกบริษัท Big Tech ที่ต้องอัดฉีด CAPEX เพิ่มมากขึ้น ถามว่าไอ้ CAPEX ที่ลงมาตรงนี้เนี่ยมันจะแยกย่อยออกมาเป็นแนวความคิดได้อีก2แนวความคิดว่า CAPEX ที่ลงทุนลงไปตรงนี้เนี่ย มัน กระทบ หรือส่อว่าจะไปเชื่อมโยงกับระบบสินเชื่อไหม คือไปยุ่งกับแบงค์ไหม ถ้าไปยุ่งกับแบงค์เมื่อไหร่ ฟองอันนี้เนี่ย โอ้โห ถ้ามันมีสิทธิ์แตก เร็วมากขึ้น ถือว่าถ้าเกิดคุณเลเวอเรจ ปรากฏว่า ไอการลงทุนของบรรดาพวก Big Tech ต่างๆ ตรงนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเน้นเอามาจาก operating cash flow คือกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน แปลว่าอะไรก็มันทำแล้วมันเป็นกำไรเก็บเงินสดได้มากมายมหาศาล มันก็มาลงทุน มันไปกระทบกับกระแสเงินสดจากกิจกรรมการจัดหาเงินน้อยมาก ไปกระทบกับกิจกรรมจัดหาเงินน้อยแปลว่าไปกู้ยืมเงินน้อยมากเมื่อเทียบกับตอน .com อันนี้ข้อหนึ่งนะที่มันแตกต่างจาก .com ชัดเจนนะ รอบนี้เนี่ยแหล่งเงินทุนมาจากตัวเอง ไม่ใช่กู้ยืมมานะครับ ข้อที่2ก็คือแล้วลงทุนเยอะจัดจนน่ากลัวไหมคำตอบก็คือ ถ้าดูเป็นเม็ดเงินเนี่ยเยอะปีหนึ่ง300,000 กว่าล้านเหรียญโคตรเยอะเลย 300,000 400,000 ล้านอ่ะอัลแมนของตัว OpenAI บอกว่าจะมีแผนลงทุน 1.4 ล้านล้าน ตอนนี้รายได้ตัวเองแม่งยังไม่ถึงเลย ปีหนึ่งแค่เท่าไหร่เองนะครับ หลักหมื่นหลักหมื่นล้าน
ค่ะ
แต่ตัวเองบอกว่าจะลงทุน 1.4 ล้านล้านนะครับ คือไซส์ถ้าดูเป็นตัวเงินเนี่ยมันใหญ่ แต่เขาบอกว่าใหญ่ไม่ใหญ่เปรียบเทียบกับ GDP ดีกว่า พอไปเปรียบเทียบกับ GDP มันแค่ 1%ติดๆของ GDP อเมริกา ถ้าย้อนกลับไปตอน .com อ่ะล่อเข้าไป 3%โอเคไหมฮะ ต่างกันมากเลยนะถ้าไซส์เงินมันสู้กันไม่ได้ ปัจจุบันมันเยอะกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าเทียบไปต่อ GDP สมัยก่อนเนี่ยมันใหญ่กว่านะครับ ก็จะพบว่าภาพการลงทุนของ AI มันยังไม่ได้ใหญ่โตมโหระทึก เรารู้ว่าตอนนี้มันใหญ่ไม่เถียง แล้วนัยยะสำคัญแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดตอนนี้ ก็ valuation มันแพง แล้วมันก็ขึ้นกระจุกนะครับ market cap ก็กระจุก รายได้ก็กระจุก กำไรก็กระจุก ก็มันก็มีคำตอบอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังไปทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ทีนี้คือจุดหนึ่งอยากฟังมุมพี่ปิงนะคะ เรื่องของการลงทุนของ OpenAI นี่แหละนะคะ ที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่ารายได้หลักหมื่นล้านนะคะ แต่ว่าลงทุนหลักระดับ trillion ก่อนหน้านี้แซม อัลแมนก็ไปออกรายการพอดแคสต์หนึ่งนะคะ นักลงทุนก็ถามเขาเรื่องนี้เหมือนกัน ซึ่งเขาก็ไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นมุมของนักวิเคราะห์เนี่ยคิดว่าเรื่องนี้มันน่ากังวลไหมคะ รายได้หลักหมื่นแต่ลงทุนหลักล้านล้าน
เขาก็ดูเลี่ยงๆบาลีที่เขาตอบอะครับในพอดแคสต์อะแต่ว่าก็น่ากังวลไงครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ต้องออกหุ้นกู้นะครับอาจจะระดมทุนรุนแรงมากขึ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดสิ่งที่เขาทำไปมันไม่ใช่ก็แตก แต่ผมมองว่ายิ่งเป็นแบบนี้แปลว่ามันจะเกิดเหตุการณ์การปั่นครั้งใหญ่ คุณจะระดมทุนออกหุ้นกู้ให้มีคนมาลงทุนมากกว่านี้แปลว่าคุณต้องปั่นบางอย่างขึ้นมาก่อนถูกป่ะให้คนหายกลัวแล้วก็เชื่อมันต้องมีเกมหลอกครั้งใหญ่เกิดขึ้น ผมถึงบอกว่าฟองสบู่เนี่ยมันยังไม่ได้ถึงจุดแตก เพราะว่ามันต้องมีเกมต้มคนดูครั้งใหญ่ก่อนก็กังวลครับเป็นจุดเริ่มก็แบบว่ามันเริ่มแล้วมันกำลังจะเริ่มแล้วกำลังจะสร้างวิมานในอากาศให้เราได้จินตนาการโอ้ลงทุน 1.4 ล้านล้านนะฮะกลายเป็น
ค่ะ
AGI นะครับ Artificial General นะฮะโอ้โห โอ้ อินเทอร์เน็ตโอ้ใหญ่โตมันกำลังจะสร้างวิมานในอากาศให้เราได้จินตนาการก็ใกล้แล้วแหละ
ค่ะ
ก็คือมันกำลังเป็นจุดเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นหมายความ มันมีเวลาให้ปั่นนะฮะแปลว่าฟองมันกำลังจะเบ่งบานมากกว่านี้
ค่ะ
คุณกลัวก่อนก็ได้คุณเก็บตังค์ก่อนรอก่อนรอวันแตกก็ได้แต่เราไม่รู้ไงมันอาจจะใช้1ปี2ปีข้างหน้าหรือคุณจะตามมันไปก่อนไหม เก็บเกี่ยวไปกับมันก่อนอีก1ปีวิธีการที่ดีที่สุดก็คือคุณอย่าเพิ่มการลงทุน ก็เอาเงินลงทุนก้อนเนี้ย ลงทุนไปพอได้กำไรปุ๊บถอนทุนออกมาก่อนแล้วก็เอากำไรลงทุนต่อไปเรื่อยๆก่อนก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้
ค่ะแล้วคือแสดงว่าการที่ ลงทุนมากเนี่ยก็น่ากังวลจริงถูกไหมคะแล้วคือการลงทุนที่มันเชื่อมโยงกันเป็นวนลูปล่ะคะพี่ปิงที่ ทั้ง NVIDIA OpenAI Oracle Broadcom Microsoft Amazon คือเขาพันกันเป็นก้อนเลยนะคะมันถ้า กระทบบริษัทหนึ่งมันก็กระทบทั้งยวง
ก็จุดเริ่มต้นเหมือนกัน นะครับเขามันเหมือนแบบอารมณ์เหมือนเป็นมุกอ่ะคุณกีตาร์คุณจะทำยังไงให้คนมันมีความ มั่นใจนะครับว่าทุกอย่างมันจะไปต่อได้ก็ต้องสร้าง story ตอนนี้เขาใช้ story ของการร่วมมือกัน
ค่ะ
OpenAI ทำดีลกับ AMD AMD ปรับเพิ่มขึ้น ใช่ไหม อยู่ดีๆเดี๋ยว NVIDIA ก็มาจอยด้วย <laughs> กลายเป็นวงใหญ่อะไรเงี้ยคือมันกลายเป็น
ค่ะ
ก็ ช่วยกันปั่นถ้าในแวดวงของเอามาเปรียบเทียบกับหุ้นไทยอ่ะก็อารมณ์เนี้ยสร้าง story
ค่ะ
แต่บังเอิญนั่นมันเป็นระดับโลกเราจินตนาการถึง bubble ขนาดใหญ่ไม่ออกไง แต่มันไม่แตกเร็วๆนี้เพราะมันเพิ่งเริ่มที่จะจับมือกันเองพอจับมือเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีผลลัพธ์ของการจับมือออกมาให้เห็นว่าโอ้โหนี่ไงเห็นไหมจับแล้วมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ และถ้าทำอย่างนี้ต่อนะเดี๋ยวมันจะยิ่งใหญ่ไง อันนี้ step แบบบรรดาขาหุ้นในบ้านเราเลย
ค่ะ
ซื้อกิจการนี้ให้มันเกิดเรื่องของอะไรครับ ใช้ศัพท์เท่ๆก็ ecosystem <laughs> ecosystem เดี๋ยวขนาดแค่ฉันมีแค่นี้ยังใหญ่ขนาดนี้เลยถ้าฉันมีอีกกิจการ2กิจการฉันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ อารมณ์นี้แหละ ก็ ถึงได้บอกว่าเราอยู่ในยุคฟองแล้วฟองอ่ะมันกำลังจะใหญ่มากขึ้นคำถามคือ คุณจะตามกับมันไหมแค่นั้นเองถ้าคุณตามมีวิธีเดียวที่อาจจะทำให้คุณอยู่รอดปลอดภัยก็คือ อย่าเพิ่มทุนตัวเองใช้ทุนตัวเองเท่านี้พอมันเริ่มได้ผลกำไรปุ๊บถอนทุนออกเอากำไรเนี่ยเป็นตัว invest ต่อ นะครับ
ค่ะ งั้นแปลว่าคือก็ไม่ใช่ว่าคุณหนีหรือว่าไม่ลงทุนหุ้นเหล่านี้ใช่ไหมคะคือเอาตัวกำไรมาลงทุนแล้วก็ลงทุนในระดับที่จำกัด
ครับครับ ใช่ๆ อันนี้คือแท็กติกนะถ้าเราคิดว่ามันต้องมีบึ้มอ่ะ แต่ย้ำว่าผมว่าอีกนานกว่าจะบึ้มเพราะว่าเงินเขาหนาจริงๆ
อืม
พอเงินหนา ต่อให้มันเดี้ยงลงมาเขาก็จะมีเรื่อง Treasury buyback ในตอนนี้